มาถ่ายแอปเปิลให้ดูดกดกทุกคน ดกมาก <coughs> ดู นี่มันเล็กอยู่นะ แต่ก็เห็นความดกของมัน โอ้ เป็นสร้อยเป็นสาย ดูขนาดคือต้นใหญ่มากเลยนะ ให้ดูต้น ต้นใหญ่มากเลย ดกมากเลยอะ่ะ แล้วไม่ใช่มีแค่ต้นนี้นะ ต้นนู้นก็มีเดี๋ยวเดินไปให้ดูต้นนู้น อันนี้ลูกอันนี้กินไม่ได้ เป็นลูกสีแดงๆ ลูกลักษณะคล้ายเชอรี่ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะตัวนี้ เนี่ยอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ดก ต้นนี้แอปเปิลแดงแน่เลย เดี๋ยว เห็นไหมเนาะ <laughs> วางอันนี้ก่อน จะซูมให้ดู เนี่ยดกมากเลย ต้นเนี้ย ดกทุกต้น ต้นนี้ก็ดก ต้นนั้นก็ดก ดินมันดี แล้วก็ โอ้ย ดูสิ แต่ไม่รู้กรอบหวานหรือเปล่าต้องลอง แต่ลักษณะจะเหมือนแอปเปิลเขียวนะ แต่ไม่ใช่ มันเป็นแอปเปิลแดง เห็นแล้วมันออกสีแดงๆหน่อยนึง ย้อนแสงไหมเนาะบัดนี้ วางก็ <laughs> ลุกก็โอย นั่งก็โอย